ผมไม่รู้ว่าจิตวิญญาณของปีศาจตนไหนมันเข้ามาสิงสถิต อยู่ในความระยำบัดซบของพรรคส้มขนาดนี้ท่านผู้ชม ไปไหนมาไหนแม่งก็ทะเลาะกับเขาไปทั่วแล้วครับไม่ว่ามันจะไปไหนก็ตามมันเกิดอะไรขึ้นว่าพรรคการเมืองบ้านนี้อย่างนี้ ผมเกิดมาเนี่ยผมนั่งสัมภาษณ์อาจารย์สุริยะใสคตศิลาซึ่งสมัยก่อนเราก็ เคยไปอยู่บนท้องถนนด้วยกันนะครับในสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น อายุประมาณสักสามสิบกว่าๆตอนนี้อาจารย์เขาเป็นอาจารย์ไปแล้วเมื่อก่อนผมก็เรียกสุริยะใสธรรมดานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นอาจารย์ไปแล้วเราก็ให้เกียรติเขาเรียกอาจารย์ ก็คุยกันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ถามว่าทำไม ทำไมมันถึงเป็นเป็นนักการเมืองที่แม่งอันตรายทุก ทุกก้าวย่างอ่ะท่านผู้ชมครับมันจะก้าวไปไหนมันก็ไปทะเลาะเขาทั่วไปหมดเลยใครที่ไม่เห็นด้วยกับมันมันด่าเขาไปหมด แต่เวลาตัวมันเองนี่มันยกย่องว่าตัวเองนี่ดีที่สุดดีเลิศที่สุดในประเทศไทย มันเป็นนักการเมืองภาษาอะไรวะผมก็มานั่งคำถามตั้งคำถามตรงนี้ ก็เลยไปอธิบายกันในรายการเดี๋ยวคืนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้ คุยตรงๆซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่ตั้งใจคุยเรื่องนี้นะผมตั้งใจจะไปคุยเรื่องอื่นแต่บังเอิญว่าพอเห็นปฏิกิริยาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในรายการทีวีสองรายการที่มีการดีเบตกันแล้วก็รายการแฉเมื่อคืนนี้ มาเลยอดรนทนไม่ได้ครับที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง ว่าถ้าสมมติ ท่านเกิด เลือกพรรคส้มเข้าไปจริงๆแล้วพรรคส้มไม่รู้ละเลือกไม่เลือกไม่รู้ละท่านอาจจะได้พรรคส้มไปเป็น เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าตอนนี้สโลแกนเขาเปลี่ยนนะครับเขาพยายามที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเลือกเราพรรคเดียวเท่านั้นเพื่อสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนใครวะประชาชนของมันเนี่ยอยากจะรู้นัก ไอ้พรรคการเมืองเหี้ยๆอย่างนี้มึงจะเป็นประชาชนได้ยังไงถามหน่อยท่านผู้ชมครับ นี่ผมไม่ได้ด่าเขานะครับผมแค่ชื่นชมเขาในทางลบเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย อันดับแรกมันต้องรู้ตัวเองก่อนว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ มันต้องคิดให้ได้ว่าสิ่งที่เขากระทำเนี่ยมันเป็นการตีความมันเป็นการตีกรอบ คนที่คิดเห็นต่างกับเขาทั้งหมดเลย ใครที่ไม่เห็นด้วยกับเขานี่เขาจะด่าทั้งหมดแล้วครับไม่ว่าใครก็ตาม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เห็นด้วยกับเขาเขาจะชื่นชมว่าคนคนนี้เป็นคนดี สารพัดสารพันที่เราได้เห็นอยู่ท่านผู้ชม ในเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมก็ปวดกระบาลเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันทำอย่างนี้วะ ในเชิงวิชาการเลยต้องไปสัมภาษณ์สุริยะใสคตศิลา ในฐานะที่จบ พี เอช ดี ด้านนี้มา ก็ถามไทยกันอย่างตรงๆอย่างนี้แหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคนี้วิธีการที่หาเสียงแบบนี้ มันเป็นพฤติกรรมที่มันจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปจริงหรือไม่จริงยังไง ผมเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับพอเราเห็นเหตุการณ์ ในการไป ปะทงปะทะคารมกับใครต่อใคร ก่อนหน้านั้นนี่ก็เป็นเจตโทนวนิกกับวิโรจน์ ถึงขั้นที่ว่าเกือบจะมีการลงไม้ลงมือกันมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์เจตอาจารย์เจตก็ยอมรับว่า มันก็เป็นธรรมดาแหละครับ ดีที่ว่ายังมีศิษย์มีครูอยู่ท่านผู้ชมครับ คนไทยเราโชคดีอย่างหนึ่งเวลาเราเรียนอะไรพวกนี้ไปเนี่ยเรียนอาวุธเรียนเรื่องการต่อยมวยต่อยมวยอะไรก็แล้วแต่พอมีคำว่าศิษย์มีครูเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าความรู้สึกยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ไปก่อเหตุที่นู่นที่นี่อันนี้สำคัญนะครับสำคัญผมย้ำ เพราะมนุษย์ถ้าเกิดไม่มีครูเป็นศิษย์ที่ไม่มีครูเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่มีใครสั่งใครสอนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมันนึกอะไรของมันมันก็นึกของมันเรื่อยเปื่อยมันอยากจะทำอะไรของมันมันก็ทำของมันเรื่อยเปื่อยไม่ได้สนใจหรอกใครจะเดือดร้อนเดือดร้อนอะไรไม่รู้ ถือว่ามีความสุขจากการกระทำของตัวเอง อย่างไอ้เหมนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกศิษย์ไม่มีครูเพราะไอ้พวกนี้อกตัญญูตลอดอกตัญญูแถมเนรคุณอีกต่างหาก แล้วมันจะมีครูได้ยังไงใครจะรับมาเป็นศิษย์ล่ะครับท่านผู้ชมครับไม่มีหรอกครับ แต่นักการเมืองไทยเราเนี่ยพรรคส้มเนี่ยมีครูไหมไม่มีอ่ะ มันมีแต่คนยัดเยียดความคิด ในเชิงวิบัติให้กับสมาชิกพรรคส้ม อาจารย์สุริยะสายเล่าให้เราฟังบอกว่าเวลาผมนั่งสอนอยู่ในห้องเนี่ยมันจะมีเด็กที่มีความคิดแตกต่างกันสารพัดสารพัน ไอ้ประเภทส้มแจ๊ดเลยไหมมีไหมมีครับมีมีท่านผู้ชม คือมันแจ๊ดอย่างเดียวมันไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนคนที่นิยมพรรคการเมืองอื่นๆที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งบางคนที่คุยกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคุยกันรู้เรื่องเพราะหลักการเขามีหลักการเดียวคือนำไปสู่การตอบโจทย์หรือว่าคำถามที่อาจารย์ตั้งไว้ โดยใช้ทฤษฎีนโยบายของพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั่นแหละครับไปอธิบายความกัน แต่พรรคส้มนี่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดไปตั้งคำถามแล้วไม่ถูกใจมันมันด่าเลยนะถ้ามันเล่นไปตั้งคำถามอย่างนี้ได้ยังไงไม่ถูกใจ มันจะต้องเริ่มจากการที่เขาคิดว่า ตัวเขาเองเนี่ย มีความคิด ที่ถูกต้องอยู่เสมอ ใครจะมาวุ่นวายอะไรกับเขาไม่ได้เลยเขาเท่านั้นที่ถูกต้อง เขาเท่านั้นไม่เคยผิด เขาเท่านั้นต้องเป็นเจ้าตำรับของการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย เราถึงได้เห็นไงครับว่าทำไมไอ้พรรคนี้ผู้สมัครพรรคนี้มันถึงได้กวนส้นตีนไปทุกช่องเนี่ยท่านผู้ชมที่รัก ดูแล้วก็ไม่อยากจะไปเปรียบกับเขมรเขาหรอกครับเพราะเขมรเขากวนตีนกว่าเยอะ แต่พรรคนี้ก็ไม่เบานะครับท่านผู้ชมครับ เอาเถอะมันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยวิธีการหาเสียงถ้าคุณไม่ถูกไม่ปิดกั้น อย่างอื่นเลยแล้วคุณมองว่านโยบายคุณดีที่สุดเนี่ยคนที่ตัดสินมันไม่ใช่พรรคการเมืองท่านผู้ชมที่รัก มันคือท่านผู้ชมกับผมนี่แหละครับไม่ใช่นักการเมืองแล้วครับนักการเมืองจะเสนอนโยบายบ้าบอคอแตกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในทางปฏิบัติมันจะทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่อีกนั่นแหละมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่สิ่งที่เราต้องคิดสิ่งที่เราต้องทำอันนี้สำคัญกว่าเพราะเราเป็นผู้ให้กำเนิดนักการเมืองเพื่อจะเดินเข้าสู่สภา อย่าลืมนะครับ นักการเมือง จะเข้าสู่สภาไม่ได้ถ้าพี่น้องประชาชนไม่อนุญาต การได้มาซึ่งใบอนุญาตนี่แหละคือสิ่งที่พรรคการเมืองเขาพยายามจะทำอยู่ณวันนี้ พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขามีแต่โอกเอาใจพี่น้องประชาชนแต่ไอ้พรรคนี้ไม่หรอกครับประชาชนต้องตามใจมันนะครับถ้าเกิดไม่ตามใจมันนี่มันด่าเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่มันคืออะไรครับมันคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างนั้นเลยครับ ผมยังไม่อยากนึกภาพว่าถ้าเกิดไอ้พรรคนี้มันเป็นรัฐบาลขึ้นมาแล้วประเทศชาติมันจะเป็นยังไงวะ มีหวังถ้าข่าวคงไปทะเลาะกับมันทุกวี่ทุกวันแน่ๆเพราะนักข่าวบางทีเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบพฤติกรรมของรัฐบาลพฤติกรรมของสสตรวจสอบคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วถ้าเกิดไปตรวจสอบรัฐบาลแล้วรัฐบาลมันทำอะไรไม่เป็นเลยท่านผู้ชมครับมันก็จะห้ามเราตรวจสอบอีกแล้วมันจะเป็นยังไงวะบ้านนี้เมืองนี้อยากจะรู้นัก นี่ผมแค่ตั้งคำถามเล่นๆนะครับผมยังไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้น แค่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ ว่าการดีเบตแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่เห็นความสำคัญนะครับเห็นครับแต่เห็นนิดเดียว ผมไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำไปว่าเนื้อหาที่เขาคุยกันเรื่องอะไร จนกระทั่งได้อ่านดูกรณีของน็อตกับเพชรที่มีปากมีเสียงกัน เราจะเห็นปฏิกิริยาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้น จากกรณีของการพูดคุยกันเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองในรัฐธรรมนูญ ยิ่งเห็นผมก็ยิ่งยืนยันแหละครับว่ายังไงผมก็ไม่กาหรอกครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่กาให้กับเห็นชอบแน่ๆผมกาไม่เห็นชอบอย่างที่ผมตั้งใจมาอยู่แล้วว่ายังไงผมก็ต้องกาไม่เห็นชอบให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เพราะอะไร จะร่างไปหาสวรรค์วิมานอะไรครับท่านผู้ชมที่รักครับท่านช่วยบอกผมหน่อยนะครับร่างแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา มันยังไม่มีเห็นไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่าลืมนะครับร่างใหม่แล้วยังไงมันก็ต้องมีการไปเริ่มต้นกระบวนการตั้งแต่นับหนึ่งขึ้นมาใหม่ นับหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามกว่าจะไปถึงขั้นสองกว่าจะ สองจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ขึ้นไปเรื่อยๆเงินอีกเป็นหมื่นล้านเราจะต้องไปจ่ายให้มันทำไมก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นหนักกระบาลใครซะหน่อยนึง จ่ายทำไมล่ะครับท่านผู้ชมที่รักครับ จ่ายเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมที่รักครับ ไม่จำเป็นเลยครับ ในเมื่อไม่จำเป็นเราจะไปกาเห็นชอบทำไมล่ะครับเราก็ต้องกาไม่เห็นชอบสิครับเพราะว่ามันเป็นเงินของพวกเรา เงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกท่านนั่นแหละครับท่านจะบอกว่าท่านไม่ได้จ่ายภาษีไม่ได้นะครับ ท่านไปใช้ไปซื้อสินค้าท่านก็ต้องจ่ายแวตแวตมันก็ต้องเข้าไปสู่รัฐบาลอยู่ดี อาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ปัญหา อาจจะเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่มันคือรายได้ส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจะพึงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินที่เขาเอาไปบริหารประเทศมันคือหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปบริหารจัดการ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมันถึงต้องมีการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศขึ้นมา เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยใช้เงินตามกรอบที่กฎหมายฉบับนี้ซึ่งต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร อนุญาตให้ใช้ได้ รัฐบาลจะไปใช้เงินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอกครับ ท่านคิดดูนะครับงบประมาณเป็นแสนล้านยังมีพระราชบัญญัติตัวนี้คอยกำกับเอาไว้ว่าใช้เงินอะไรได้บ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่นี่เงินหมื่นกว่าล้านเป็นเห็นเป็นเศษเงินหรือยังไงครับมันนึกจะทำอะไรมันก็ทำมันจะไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายคือคุณต้องการปฏิวัติใช่ไหมเอาตรงๆเลยคุณต้องการจะทำให้บ้านเมืองเป็นในสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ต่างหากครับสิ่งสำคัญ บังเอิญรัฐธรรมนูญมันเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้บ้านเมืองมันเป็นไปในสิ่งที่พวกคุณต้องการไม่ได้คุณถึงต้องการให้มีการยกร่างใหม่ทั้งฉบับ เพราะคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นไปในสิ่งที่พวกคุณคิด คืออะไรครับพ่อแม่ไม่มี อย่างนั้นเหรอ อยากจะทำอะไรก็ทำแล้วอ้างประชาชนอย่างนั้นเหรอ ประชาชนเป็นใหญ่แล้วยังไงกฎหมายไม่มีอย่างนั้นเหรอ ไอ้สิ่งที่จินตนาการทั้งหมดที่สร้างสรรค์มาทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถเขียนได้ ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรอกครับไม่มีทางหรอกครับท่านผู้ชมครับ การให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนทุกคนเท่ากันหมดนี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญทุกฉบับต้องให้และทุกคนต้องได้อย่างเสมอภาคกัน แต่โอกาสเนี่ยมันไม่เท่ากันท่านผู้ชมครับ ไม่มีหรอกครับรัฐธรรมนูญประเทศไหนบอกว่ามีโอกาสทุกคนเท่ากันหมดไม่มีฮะไม่มีทาง ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงหมดแต่โอกาสยากเราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราจะไปถือกุญแจห้องขัง ได้ไหมครับไม่ได้เพราะเขามีหน้าที่คอยกำกับอยู่ ใช่ไหมครับ เราไม่ได้เป็นคนขับรถไฟหรอกครับอยู่ดีๆบอกเอ้ยพี่ลงไปเท่าเทียมกันผมขับเองไม่ใช่หน้าที่เรา สังคมมันต้องมีหน้าที่กำกับเอาไว้ว่าใครทำหน้าที่อะไรยังไงเหมือนกับที่คนที่มันชอบด่าผมเนี่ยท่านผู้ชม แม่งพูดเก่งนักทำไมไม่ไปลงสมัครสสวะตั้งพรรคการเมืองแม่งซะเลยสิ ผมก็ตั้งคำถามกลับไป ถ้าคุณรู้จักหน้าที่ของตัวคุณเองเนี่ย คุณจะไม่พูดกับผมอย่างนี้เด็ดขาด อันดับแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะให้ผมไปตั้งพรรคการเมืองคุณควรจะไปคิดทบทวนตัวเองก่อนว่าทำไมคุณถึงได้ใช้สมองที่มีอยู่น้อยนิดนี้มาบอกให้ผมไปเล่นการเมือง คุณไม่เข้าใจคำว่าหน้าที่ใช่ไหม ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ไปนะครับคุณจะมีหน้าที่มาด่าผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณได้ตังค์ก็เอาเหอะเอาโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่ว่ากันหรอก วันวันหนึ่งเดินผ่าหมามันยังเห่าได้แล้วทำไมคนมันจะเห่าไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับเรื่องปกติ แต่คุณก็เป็นหน้าที่ของคุณไม่ใช่เหรอคุณก็ทำหน้าที่คุณไปดิผมยังไม่เคยเรียกร้องเลยว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ไปสมัครรับเลือกตั้งการลงสมัครรับเลือกตั้งมันไม่ใช่บัญชีสุดท้ายของชีวิต ท่านผู้ชมครับไม่งั้นคนแม่งก่อนจะตายมึงต้องไปเป็นสสก่อนหรือยังไงมันไม่ใช่ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ไปนะครับใครอยากเป็นสสก็สมัครกันไป อย่างน้องที่ผมรู้จักคนหนึ่งอาร์ต อันทิชาน คูหาเรืองรอง น้องคนนี้เขาเป็นรุ่นน้องผมนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกบังเอิญว่า เรารู้จักกัน คุยไปคุยมาอ้าวไอ้นี่มันรุ่นน้องที่โรงเรียนด้วยนี่หว่า แต่บังเอิญว่าน้องเนี่ยเขาเรียนได้แค่ม สามแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่เทคนิคดอนเมือง เออเทคนิคมีนบุรี แล้วเขาก็ย้ายไปจบมหาวิทยาลัยก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็มาทำงานเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่น้องเขาเป็นสื่อมวลชนแล้ว ผมก็เจอก็ทักทายกันมาปกติต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองพอมาถึงวันหนึ่งน้องเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะไปทำหน้าที่เป็นนักการเมือง เขาก็ไปครับ ผิดไหมครับไม่ผิดหรอกครับแต่ผมจนบัดนี้ผมไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักการเมืองเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาดัดจริตบอกว่ามึงพูดเก่งมึงต้องเป็นนักการเมืองสิมึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่งั้นมึงจะไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองเขาไม่ได้ นักการเมืองไม่ใช่พ่อครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่พ่อครับเพราะฉะนั้นวิจารณ์ได้หมดแล้วครับ ท่านผู้ชมที่รักท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านเป็นประชาชน นักการเมืองมันเกิดไม่ได้ถ้ามันไม่มีประชาชน ไม่มีทางหรอกครับอยู่ดีๆคุณจะไปสมัครสสแล้วคุณได้เป็นสสเลยไม่มีทางคุณต้องผ่านการเลือกตั้งต้องมีคนสนับสนุนให้คุณเนี่ยเป็น ผู้แทนราษฎร คนเหล่านี้แหละครับ ที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้ง และเขาอยากให้คุณเป็นคุณถึงจะได้เป็น ไม่ได้แปลว่าไปสมัครเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะได้เป็นสสเลยไม่ใช่มันต้องมีการผ่านการคัดเลือกผ่านกระบวนการผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำพูดที่บอกว่าแน่จริงไปสมัครสสดิขอโทษนะครับ ไปเอาสมองส่วนนี้ออกไปซะแล้วไปเปลี่ยนสมองใหม่เอาสมองหมามาใส่ก็ได้จะได้รู้ว่าหมามันยังไม่คิดถึงคุณเลย จะบ้าหรือเปล่าว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ก็ต่างคนต่างทำไปสิ คุณมีหน้าที่ตำหนิผมคุณตำหนิไปเถอะผมไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอก อย่างที่บอกนั่นแหละเดินผ่านหมาเห่าทุกวันจะไปนับภาษาอะไรกับเสียงคนด่ามันก็เรื่องปกติ แค่นั้นเอง แต่คุณต้องเข้าใจครับว่าหน้าที่มันคืออะไร แล้วคุณจะรู้เองว่าบ้านเมืองมันเดินไปได้เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาทำหน้าที่เหมือนกันหมดต้องเป็นนักการเมืองเหมือนกันหมดไอ้อย่างนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่มีขอบเขตของคำว่าสติปัญญาเลยท่านผู้ชมครับ คิดอะไรไม่เป็นก็ตั้งแง่อย่างนี้แหละทำอย่างอื่นก็ไม่ถูกอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งมันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง ผมก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กับสังคมที่เป็นประชาธิปไตย ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด แต่โอกาสและหน้าที่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือทำในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่ง ทำในฐานะที่เราเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องมีหลักยึดครับในการเลือกตั้ง ท่านจะเลือกใครพรรคการเมืองอะไรสิทธิ์ของท่านนะครับตามสบายไม่ใช่ปัญหา แต่หลักยึดของท่านต้องมี ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรมาเอออห่อหมกเรียบร้อยยอมหมดทุกอย่าง ขอเพียงให้ได้เงินให้ได้นู่นให้ได้นี่ แล้วก็บอกว่าเสียงเท่ากันเสียงมันเท่ากันจริงครับหนึ่งเสียงเท่ากันแต่คำว่าคุณภาพของเสียงมันต่างกันนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ ท่านก็ต้องมีวิจารณญาณในความเป็นคนไทยว่าจะควรจะเลือกพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคส้มไหม ท่านจะปล่อยให้คนของพรรคนี้ปล่อยให้อุดมการณ์ของพรรคนี้มันบ้าคลั่งจนกระทั่งมันตีความทุกอย่างที่ไม่ใช่ความคิดของมันเป็นเรื่องที่ผิดทั้งหมด เอาอย่างนั้นแหละครับ คิดอย่างนั้นแหละครับ แน่ใจแล้วเหรอครับผมถามย้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับ ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของทั้งหมดไม่มีใครสามารถผูกขาดนิยามคำใดคำหนึ่งเอาไว้กับตัวเองแล้วเที่ยวเอาไปโพธนาต่อว่าคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ว่าเป็นพวกไดโนเสาร์บ้างละ เป็นพวกเต่าล้านปีบ้างละ เป็นพวกอนุรักษ์บ้างละ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นสุดแล้วแต่จะสรรหาคำมาแล้วให้คำนิยามด้วยตัวเขาเอง โดยที่เขาไม่ได้นึกเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันใช่หรือมันไม่ใช่มันถูกหรือมันไม่ถูกกับสังคมที่เรียกว่าสังคมไทยของเรา สังคมที่เราเป็นพหุนิยมเราสามารถพูดคุยกันได้ทุกคนไม่ว่าจะใครเป็นใครก็ตามเราอาจจะเห็นต่างทางความคิดกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้ามานั่งคุยกันนั่งกินกาแฟกันสักแก้วหนึ่ง อ่ะสุดท้ายปุ๊บ ถ้ามันจูนเข้าหากันไม่ได้เนี่ยคุณก็คิดของคุณไปกันแล้วกันผมก็คิดของผมอย่างนี้ต่างคนต่างคิดก็จบไม่ต้องเป็นต้องมีวิวาทะอะไรกัน แต่ภาพที่ปรากฏกรณีของวิโรจน์ก็ตามกรณีของ เพชรก็ตาม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันคืออัตตาที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่และไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแถมยังเสือกไปกล่าวหาคนอื่นเขาอีก นี่คือวิถีส้มครับท่านผู้ชมที่รัก จะเรียกเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับต้องเรียกวิถีส้มมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ไปไหนมาไหนดูเอาเถอะครับวิธีการหาเสียงของเขาพอพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองเราไม่มีค่ะพรรคเราไม่มีนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองค่ะหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายอาญาค่ะแก้ได้แก้ได้มันก็แก้ดิ แก้แล้วเป็นไงอ่ะสี่สี่คนนั่นแหละ แก้ดิครับเอาดิ ก็ไม่แก้เพราะมันแก้ไม่ได้ ท่านผู้ชมแต่มันพูดไม่หมดเวลาไปหาเสียงมันพูดอย่างเงี้ย รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองแก้ได้ทำไมจะแก้ไม่ได้เอามันก็แก้ดิ มันแก้ไม่ได้ไงเพราะในสภามันแก้ไม่ได้ไม่มีใครให้มันแก้แล้วมันแก้ไม่ได้เนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องหมวดความมั่นคง แต่ปากมันก็บอกว่าแก้ได้แก้ได้แก้ได้ ทั้งทั้งที่แก้ไม่ได้ นี่ครับ นี่คือจิตใจของนักการเมืองที่แคบ และก็ดำสนิทเลยไม่มีคำว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ยังเป็นสีส้มไม่มีดำสนิท จนถึงปลายอุโมงค์มันก็ยังดำอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอันไหนมาพูดอย่างนี้ อยากให้ท่านผู้ชมได้ประจักษ์ กับตัวท่านเองจากข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าทำไมพรรคการเมืองแบบนี้มาถึงได้หาเสียงอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้โดยที่ไม่มีใครทำอะไรมัน ผมก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ชมครับ สังคมไทยเราไม่ได้เป็นสังคมแห่งความรุนแรงไม่ได้แปลว่าพูดจาไม่ถูกหูกันปุ๊บจะต้องใส่กันทันทีไม่ใช่ เพราะเรามีหิริโอตตัปปะซึ่งแพทองธารชินวัตรไม่มี ซึ่งพรรคส้มไม่มีแต่แม่งเสือกไปเรียกใช้ให้คนอื่นมีหิริโอตตัปปะ มันพร้อมทำทุกอย่างนั่นแหละครับเพื่อให้มันชนะคนอื่น มันพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นเนี่ยต้องมาฟังกรอบแนวคิดของมันเท่านั้นคนอื่นถ้าใครไม่ฟังถือว่าผิดไม่ใช่พวกเราตัดทิ้งไป อันตรายไหมโคตรอันตรายเลยท่านผู้ชม จำได้ใช่ไหมครับทักษิณชินวัตรเคยพูดว่าใครไม่เลือกเราเอาไว้ทีหลัง แล้วท่านเห็นไหมครับสังคมไทยต้องถูกแบ่งแยก เพื่อง่ายต่อการปกครองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ใครไม่ใช่พวกเราเอาไว้ทีหลังเป็นยังไงบ้างครับแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นี่เรากำลังถูกแนวคิดนี้ท้าทายในสังคมของการเลือกตั้ง ถ้าใครไม่เชื่อเรา แปลว่าคุณเป็นพวก ไดโนเสาร์เต่าล้านปี คุณเป็นพวกที่อนุรักษ์นิยมไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นโดยที่ต้องเลือกเราเข้ามาทั้งสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไปเราจะเป็นรัฐบาลเพียงพรรคเดียวเท่านั้นแล้วเราจะปกครองประเทศโดยจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้มันดี ผมก็อยากจะตั้งคำถามครับท่านผู้ชมครับ ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ไอ้สมาชิกพรรคเหล่านี้มันถือกำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เนี่ย มึงย้อนกลับไปซิตั้งแต่มึงเกิดใหม่ๆเนี่ยประเทศไทยมันได้พัฒนาขึ้นเลยเหรอ ช่วยตอบคำถามนี้ก่อนก่อนที่จะบอกว่าถ้าเลือกพรรคส้มมาแล้วมันจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด ช่วยย้อนกลับไปดูด้วยตอนที่มึงถือกำเนิดขึ้นมาร้องอูแวอูแววันแรกจนบัดนี้เนี่ย บ้านเมืองมันพัฒนาไปขนาดไหนแล้วครับ เพราะฉะนั้นเลิกนะครับเอากระแสบอกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาต้องพัฒนาดีขึ้น คนรุ่นใหม่แต่ปัญญาอ่อนเนี่ยมันไม่ควรจะเอาขึ้นมาบริหารประเทศท่านผู้ชมปัญญาอ่อนไม่เท่าไหร่โง่อีกต่างหากโง่แล้วโง่อยู่โง่แม่งอยู่นั่นแหละ ก็ดูเอานะครับนายกว่าวเป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชมครับ ขาแม่งไปเหยียบเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอยู่แล้วกำลังจะนั่งอยู่แล้วเชียร์ อีกนิดเดียวก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ด้วยความดื้อความรั้นของมันมันไม่ยอมลดลาวาศอกเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ไปอ้างกับคนไทยทั้งแผ่นดินบอกว่าพรรค ก้าวไกลได้เป็นพรรค เสียงข้างมากมาใช้คำนี้นะครับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรทั้งๆที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นเพียงแค่พรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งเท่านั้นเอง คนละความหมายนะครับพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร พยายามจะบอกกับผู้คนเหล่านี้บอกว่าในเมื่อเราได้เสียงข้างมากเราก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะดำเนินนโยบายของเราต่อไปคือการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ท่านผู้ชมครับวันนั้น ผู้คนในสภาผู้แทนราษฎร ผู้คนในรัฐสภา มีทั้งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งยังมีบทเฉพาะกาลให้สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ มีทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเพิ่งจะได้รับการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชนเข้าไปนั่งอยู่ในรัฐสภาที่ว่านี้